ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น ความหมายและผู้ให้กำเนิด วลีนี้ผู้ที่คิดค้นขึ้นมาคือฮิปโปคราเตส แพทย์ชาวกรีกโบราณ เดิมทีวลีนี้มีความหมายทางการแพทย์ หรือศาสตร์และเทคนิค โดยหมายความว่าการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์นั้นใช้เวลายาวนาน แต่ชีวิตของเรานั้นสั้นนัก เป็นการกระตุ้นให้คนเร่งศึกษาและฝึกฝน แต่ในยุคสมัยใหม่ โดยเฉพาะในประเทศไทย วลีนี้โด่งดังและมีความสำคัญยิ่ง จากศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี บิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยไทย ความสำคัญทางศิลปะคือ การเร่งเร้าให้สร้างสรรค์ อาจารย์ศิลป์ใช้เพื่อเตือนสติลูกศิษย์ของตัวเองว่า ชีวิตคนเรามีจำกัด ดังนั้นจงใช้ทุกวินาทีอันมีค่า สร้างผลงานที่ดีที่สุดออกมา อย่าผัดวันประกันพรุ่ง คุณค่าเหนือกาลเวลา ชีวิตของศิลปินจะสิ้นสุดลง แต่ผลงานของศิลปะชั้นยอดจะดำรงอยู่ต่อไป เป็นมรดกทางความคิดและอารมณ์ ที่สามารถสื่อสารกับคนรุ่นหลังได้ยาวนาน นับร้อย นับพันปี ดังนั้นเมื่อเราได้ยินคำว่า ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น ให้เราตระหนักว่าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อทิ้งสิ่งที่สวยงามและมีความหมายไว้ให้โลกได้ชื่นชมต่อไป แก่นแท้ของข้อความนี้ คือการเน้นย้ำถึงความจำเป็นของการทำงานหนัก ความทุ่มเท และการใช้เวลาอันมีค่าอย่างชาญฉลาด ในการแสวงหาความรู้ และความเชี่ยวชาญในวิชาชีพใดๆ ก่อนที่ชีวิตจะสิ้นสุดลง